นิวเคลียร์ หรรษาดีใจน้ำตาร่วงโพสต์แบบนี้กลางไอจีหลังรอมานาน ห้า ปีค่ะ หลายคนเห็นโมเมนต์แม่ลูกระหว่างนิวเคลียร์ หรรษาและน้องไทก้า ที่ทำเอาหลายคนใจฟูชมความน่ารักของทั้งคู่กันจำนวนมากค่ะ ล่าสุดนั้นนิวเคลียร์ได้โพสต์ลงบนไอจีส่วนตัว เผยโมเมนต์ที่ตนและลูกชายนั่งกินข้าว กินนมชมวิวริมชายหาดที่หัวหิน พร้อมระบุข้อความสุดซึ้งเอาไว้ว่า ข่าวดีสำหรับตนหลังรอมานาน ห้า ปีค่ะ ตั้งชื่อลูกให้ว่ามหาสมุทร
Là.
เพราะแม่นั้นรักทะเลและอยากให้ลูกรักด้วย รวมถึงมีจิตใจกว้างขวางเหมือนมหาสมุทรแต่ลูกนั้นดันกลัวทรายและทะเล จนในวันนี้ลูกกล้านั่งและเหยียบทรายแล้วล่ะค่ะ ดีใจรอมาตั้ง ห้า ปีครึ่ง